ตื่นได้แล้ว ตื่น ตื่น ซ้อมตายหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยตื่น ตื่น กินนม เฮ้ย ตื่น ตื่น ตื่นได้แล้ว ซ้อมตายหรือเปล่าวะ ตื่นเอ้ยตื่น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 ได้แล้วตื่นได้แล้ว ตื่น ปลุกมึงเกือบ2 นาทีแล้วนะเฮ้ย เฮ้ยตื่น ตื่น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  ตื่น ตื่นได้แล้ว เลี้ยงหมูมา4 ปีนี่เพิ่งเห็นตัวนี้ปลุกยากสุดแล้วครับ ตื่นตื่นตื่น มันยังไม่ตื่นอีกเว้ย ตายเว้ย อุ้ยเริ่มยากแล้วเว้ย เฮ้ยตื่น จาน โอ้ กูจะพาไปอยู่ จดกินเน็ตบุ๊กมึงเอ้ย ปลุกไปตื่นเอ้ยตื่นจาน ผู้ใดมีวิธีปลุกหมูดีๆนะครับเฮ้ยตื่น มาดูเอาน้ำราดมันจะตื่นไหมครับ มันป่วยนะครับตัวนี้ อ้าว ลุกแล้ว